ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องโอเอผจญภัยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็จะเข้าโรงแรมมาแล้ววันนี้จับพลัดจับผลูนะครับจับพลัดจับผลูจริงๆเลยว่าอ่า มาเนี่ยทานอาหาร คือหาอยู่ข้างข้างห้างฟิวเจอร์อ๋อตรงนี้มีมุมเด็กเล่นด้วย แล้วเผอิญว่า เพื่อนอยากทานอาหารอินเดีย เพราะว่าเป็นคนอินเดียเขาอยากทานอาหารอินเดียเขาก็เลยผมก็เลยสอบถามว่าที่โรงแรมเนี่ยมีอาหารอินเดียทาน แต่ตอนนี้ผมทานบุฟเฟ่ต์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้เข้ามาเนี่ยก็ได้ทานเรียบร้อยแล้วแต่ด้านขวานี่จะเป็นของหวานเลยนะครับ เป็นมินิรีวิวสั้นๆนะครับ ว่าจะให้ดูนะครับ เข้าที่ช่องของเรานะครับ เอ่อวันนี้ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้มาพักโรงแรมนะครับ แต่ว่ามาทานอาหารนะครับ อ่าหัวเนี่ยทางโรงแรมเนี่ยเขาลดให้ในราคาเท่ากับราคาเน็ตเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็เด็กเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เด็กเด็กอายุเก้าขวบสิบขวบนะครับ พามาด้วยหลานผมเองนะครับ คิดราคา สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเด็กโตนะครับเขาจะคิดเป็นเป็นผู้ใหญ่นะครับ ถ้าโตมาก แต่ถ้าโตยังโตไม่มากเนี่ยเขาเห็นเขาบอกว่าคิดเป็นสองคนสองคนเท่ากับผู้ใหญ่หนึ่งคนเขาคิดราคานี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับว่าตอนนี้ เนี่ยมีปลาแซลมอนนะมีของทะเลเยอะมากครับ ตรงกลาง เดินมีอาหารหลายอย่างนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนี่ข้าวสวยนะครับ ผัดก็มีนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เล็งไว้แล้วนะครับ เป็นเป็น เมื่อกี้อันนี้มีผัดไทยด้วย มีผัดไทยนะครับ เดี๋ยวสั่งเขาจะผัดให้สดๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นอะไร lobster นะครับเป็นกุ้ง lobster ปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหมปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็มีของทะเลสดนะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ ของทะเลสดๆนะครับ มีปลาหมึกด้วยนะครับ นี่ครับ ของเยอะมากครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ คิดว่าโอเคอยู่นะครับ นี่มีเนื้อแกะนะครับ เนื้อวัว แล้วก็เมนูแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้อร่อยมากครับ เป็นเป็นขาหมูแฮมนั่นไง เป็นแฮม อร่อยมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมได้สั่งเป็นตรงนี้เป็นซุ้มญี่ปุ่นเนาะ นะครับ เป็นปลาซาบะย่างครับ เพียบเลยครับ เป็นปลาซาบะ ให้เขา burn ให้หน่อยเลยน่ากินมากเลย อันนี้ครับโอ้โหมีแต่ของน่าทานนะครับ แล้วก็ยังมีมุมนะ มีกาแฟฟรีนะครับ กาแฟเครื่องดื่ม แล้วก็มีซุป เดี๋ยวผมดูนะ ซุปมะเขือเทศนะครับ นี่เป็นอะไรซุป ซุปกระดูกหมูเหรอ เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ ซุปมันฝรั่ง ก็เป็นมินิรีวิวสั้นๆนะครับ ให้ท่าน อ่าดูนะครับเนี่ยมีของหวานนะครับ มีอาหารด้วยนะครับนี่เค้กนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องโอเอผจญภัยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับมีเนี่ยมีซุ้มข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ขาดไม่ได้ครับมีไอติมนะครับผมเปิดดูไอติมนะครับ ไอติมรู้สึกจะมีรสอะไรฮะนี่ครับ สามรสนะครับ มีเป็นวานิลาครับวานิลาช็อกโกแลตครับ cookie and cream นะครับสามรสแล้วก็มีใส่ท็อปปิ้งให้ด้วย ก็คุ้มค่าราคานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่โต๊ะของเรานะครับ โต๊ะยาวเลยครับ เดี๋ยวจะมีสั่งอาหารอินเดียนะครับ เพราะว่าเพื่อนอยากทานอาหารอินเดียเดี๋ยวผมจะให้ดูเมนูนะครับ เมนูอาหารอินเดีย เมนูอาหารอินเดียไปไหนแล้ว ไม่ หาไม่เจอแล้วเหมือนกันนะ อันนี้หรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจอ่านี่ครับ เมนูอาหารอินเดีย อันนี้ครับ เนี่ยเป็นมหาราชาเซตนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ด้านนู้นนะครับ ก็ยังมีบาร์เป็น เป็น เป็นบาร์น้ำนะครับ เนี่ยครับ เป็นบาร์ ก็เป็นสั้นๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้ ลุกมาทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวขอทานอาหารต่อนะครับ ขอบคุณครับ